ก็เธอทำให้ได้รู้ถึงคำว่ารักที่ต่างไป
ตรงนี้ถึงแล้ววิวสวยครับน้องๆมา เป็นที่ที่เหมาะกับการถ่ายรูปมากๆเลย
อ่าฮะพี่หนูเอียงเมื่อกี้กำลังดีแล้วพี่อูพี่เอียงพี่หนู
พี่อูอะไร อะไร
เอียงนิดนึง
ขออยู่ตรงแบบว่าระหว่างตรงนี้นิดนึงเธอไปอีกนิดนึงครับพี่
เราไปตรงนี้
ครับ
หันทำหน้าไงครับ
โหแล้วมุมผมก็ไม่หล่อสิ
ทำหน้ายิ้มยิ้มเลยครับพี่
คุณควรจะให้ผมได้ถ่ายของผม่บ้าง
พี
ครับหันข้างครับ
ข้างไหนครับ
ข้างข้างนู้นครับข้างนู้นใช่ครับ
ข้างนู้นอ่ะ
โอเคพี่
พี่ดูหันข้างผมได้ปะครับ
หันข้างคุณข้างคุณ
หันมาทางนี้ <laughs> ไม่ใช่
ไม่
อะไรวันนี้ทางเราก็ดีใจมากที่ได้ต้อนรับคณะชมรมโฟโต้นะฮะ
<laughs> ไม่ใช่
คุณไม่คิดจะมาทำอย่างอื่นเลยเหรอฮะคุณ
ไม่ได้พี่มันเป็นการแข่งขัน
นี่ผมพาคุณมาเพื่ออะไรรู้ไหม
เพื่ออะไรครับ
เพื่อให้คุณได้เห็นตัวจังหวัดน่านแบบจากมุมสูงไงจะได้เห็นแบบชัดเจนตรงนี้วัดพระธาตุเขาน้อย
ครับ
ความสูงจากเมืองจากระดับน้ำทะเลประมาณ240 เมตร
ครับ
ปุ๊บมองไปเราก็เห็นเมืองน่านว่าเป็นเมืองขนาด ไม่ใหญ่แบบว่าสงบร่มเย็นไม่พลุกพล่านมากจะเห็นว่าไม่มีแบบ
ไม่
ใช่
อาคารตึก
วุ่นวายครับไม่
ใช่พี่
สูงละ
เลยครับ
ใช่พี่
ฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะมันมองดูมันเป็นบรรยากาศสบายๆอ่ะ
โล่งๆจริงๆดูหมู่บ้านตรงนั้นนี่เราไปอยู่นี่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะพี่
อ๋อเพราะอะไรเพราะมีให้หมดแล้ว
เพราะบ้านมันจัดสรรหมดแล้ว
โอ้
เอ๊ะมีเอฟเฟกต์ไหมครับเนี่ย
ไม่เขา
ผมแนะนำการว่าแทนที่จะใช้เป็นความฮาซึ่งเราไม่ได้ทางเราไม่ได้แล้วขอให้เป็นความรู้เถอะ
ครับพี่
เออเออ
คุณรู้อะไรเกี่ยวกับจังหวัดน่านบ้าง
ผมรู้ว่าพี่ๆไทเทอยู่ที่เนี่ย
ต้องถามว่าทำไม
ทำไมต้องหยุดจังหวัดน่านครับ
นั่นไงอยู่นั่นไง ไทเทอยู่นั่นไง
เนี่ยถ้าไม่มีพวกเราเนี่ยแป๊กนะ
องค์พระใหญ่ๆนี้คือพระพุทธมหาอุดมมงคลนันทบุรีศรีเมืองน่านเป็นพระพุทธรูปที่มีความสูงจากฐานถึงยอด9เมตรบนองค์ยอดเปลวที่พระเศียรเป็นทองคำแท้หนัก27 บาท
ทองคำแท้เหรอครับ
ใช่สวยงามเราไปดูด้านหน้าไหมจะได้เห็นพระพักตร์
ไปครับไปไป
เห็นหน้าการนอกจากนิ้วหักแล้วยังผมยังไม่เห็นอะไรดีในตัวเขาเลยนะ
ครับ
ในเจอกันครั้งนี้
ในวงจะมีความสมดุลนะครับพี่
ครับแต่มันจะต้อง
ก็จะมีฝั่งที่แบบว่า
มีความสามารถ
จะต่ำใช่ถ่วงถ่วงกันอยู่
กับต้องมีตัวด้อย
ใช่ใช่ครับ
แล้วมันจะ balance พอดี
ถูกต้องครับใช่ครับ
บางตัวก็เหมือนเกาะวงเข้าไป
ใช่ครับก็ไปได้เรื่อยๆก็ได้อยู่
มีเขาหรือไม่มีเขาก็ไม่ต่าง แต่มีให้มันครบ
ใช่ครบอยู่ครับ
เฮ้ยเดินไปไหนเฮ้ย <laughs> จังหวัดน่านเนี่ยเป็นจังหวัดที่ผมอยากมามากที่สุดในชีวิตเพราะตอนเด็กๆเราเรียนมาแล้วว่าไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรก็ตามคุณต้องการสิ่งนี้และสิ่งนี้อยู่ที่จังหวัดน่านเท่านั้น
คืออะไรครับพี่
เงียบเงียบเงียบความพยายามอยู่ที่ไหน
โอ้
ความสำเร็จต้องอยู่ที่
ความพยายามอยู่ที่น่า
น่าน
นี่ไงจัดให้หนึ่งชุด
อัน
โอเค
นี้ได้อันนี้ได้
ไม่พี่ฟังก่อนถ้าเกิด คำพูดของพี่ดูเป็นผมพูดพี่ก็บอกไม่ได้อยู่ดี
อ่ะ
เฮ้ยไม่ถ้าเมื่อกี้ยิงมุกนี้
มันอยู่
มันเป็นอคติ
ฮาเลย
ที่จังหวะมันอยู่ที่จังหวะ
ไง
มันอยู่ที่จังหวะอันนี้มันแบบว่าให้เขานิ่งก่อนแล้วเราค่อยยิงไปหนึ่งแม็กตรงวัดเขาน้อยคุณมองเลยพระองค์พระรูปไปเห็นพระธาตุไหมสีขาวปูนปั้น
มันอยู่ที่จังหวะแล้ว ครับ
ครับ
400 กว่าปี ข้างในบรรจุพระเกศาธาตุของพระพุทธเจ้า
พระเกศา
เกศาคือผม
ครับ
เนี่ยคุณเนี่ยต่างผมมองคุณนะผมเห็น background เป็นการที่ทำหน้างงๆแล้วคุณทำหน้าแบบว่ารู้เรื่องอ่ะ
ไม่
เคยมาจังหวัดน่านไหม
เคยครับ
จำอะไรได้บ้าง
จริงจำไม่ค่อยได้
กี่ปีก่อน
ประมาณ 8-9 ปีเนอะ
ใช่
นานมาตั้งแต่ยังไม่มีเอ๊ะ
ไม่มี
พี่ห่างไม่เคยมา
พี่ห่างไม่เคยมา
ผมก็จำไม่ได้
คลิปนี้เพื่อให้คุณจำได้แน่นอนเขาว่ารูปเนี่ยเป็นการบันทึกมากกว่าถ้อยคำนับเป็นล้านคำไม่เท่ารูปใบเดียวเพราะฉะนั้น ผมอยากให้พวกคุณไปถ่ายรูป แยกย้ายกันไปถ่ายเลยอยากรู้ว่าแต่ละคนจะมีมุมมองอะไรต่างๆยังไง แบบไม่เหมือนผมเดาว่าสไตล์ไม่เหมือนกันผมเสนอไว้อย่างเดียว ไม่ต้องการสวยแต่ต้องการเป็นตัวเอง ทำไงก็ได้ให้เฮ้ยเนี่ยรูปเนี้ยของเราอ่ะ
ผมขอกระโปรงสักอันได้ไหมสักตัว
เอาไปใส่
เป็นตัวเองไง
ไปพี่ถ่ายรูปดีกว่า
มันบอกว่ามันนิ้วหักเพราะว่าไปเล่นเคเบิลสกีผมว่าโดนกระทืบ
เล่นมุกอย่างเงี้ยแหละ
ผมว่าเล่นอย่างนี้แล้วโดนเขาเตะเอา
เล่นมุกอย่างเงี้ยโดนเตะ
น่าจะนะแต่ไม่กล้าบอก
อ่ะไปมีความหมาย เธอทำให้รู้ว่าฉันยังมีหัวใจ ก็เธอทำให้ได้รู้ ถึงคำว่ารักที่หลากหลาย รู้ว่าคำว่ารักมันไม่ง่ายได้
ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่วังศิลาแลงนะครับ จังหวัดน่าน อำเภอปัว
ใช่
เป็นทางขึ้นเพราะอะไรเรามาที่นี่พี่โอม
มันเป็นทานเนี่ยมันเป็นทานน้ำไหลดูทางน้ำ
มันน้ำกัดเซาะจนแบบว่ามันเป็นทานสวยๆเหมือนคล้ายๆแกรนด์แคนยอน
ใช่แล้วก็ที่นี่เขาเรียกว่าเป็นลายน้ำนะครับเอาไปทำผ้าซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดน่านด้วย
โอ้โหมีความรู้
ก็พี่เขาเพิ่งบอกกูเมื่อกี้
อ๋อ
จบกันเลย
ไปเดินกันเดินทางกัน
ไปดิ
อยู่ไกลๆหน่อยนะพี่
ฮะ
ห่าง
จริงเหรอ พี่ปั๊บระวังลื่นนะถ้าลื่นนะแย่เลยน้ำมันเยิ้มเลย
ทำไมครับพี่
หล่อลื่น
วัย30 กลางๆก็จะมีมุกต่างๆนานาครับตามประสบการณ์ค่าของวัย
นี่เราอยู่กับพวกไอรอนแมนกับกัปตันอเมริกาได้เลยนะพี่
ทำไมครับ
เพราะเราชอบอเวนเจอร์
ถือว่าเป็นเสียงลมตดของพี่การเขาแล้วกันนะครับสังเกตได้ว่าทุกครั้งที่เวลามารายการที่นี่หมอชิดก็จะพาวงโปเตโต้มาสบายเสมอนะครับทางลงก็จะ ยากนิดนึง
ป้าช่วยหน่อย
พี่การก็จะลงยากนิดนึงครับ
น้ำหนักมันเยอะมันต้องกิ้งลงมา
อย่างที่เห็นนะครับคือลายแบบนี้นี่น่าจะอยู่ธรรมชาติกัดเซาะน่าจะประมาณเป็นพันๆปีนะครับถึงเป็นลายน้ำไหลแบบนี้มีเป็นบ่อๆนะจริงๆอยากเข้าไปอีกแต่ว่าก็ลึกมากเมื่อกี้ได้บอกไปตอนที่เดินมาว่าเป็นอีกหนึ่งความตั้งใจดีกว่าที่แบบเคยอยากจะทำกิจกรรมร่วมกันแบบนี้มานานแล้วนะครับไม่ค่อยได้มีโอกาสได้มาอยู่ป่าอยู่เขาด้วยกันแต่เคยคุยกันว่าเฮ้ย เราควรมาอยู่ในป่าในเขาด้วยกันบ้างอะไรเงี้ยทุกทีครับอาศัยรายการที่นี่หมอชิตเนี่ยแหละครับพาพวกผมมาเป็นไงพี่การระวังระวังโดน vegetable นะครับ
ทำไมครับ
ผักครับ
หรือว่ามันคือพรหมลิขิต ที่ใครมาขีดไว้แต่ก็ทำให้หัวใจ ได้ใช้รักใครสักคน
พี่ดูพี่
ครับ ไงโอ้โห
เห็นโอ
ฟิตจัดฟิตมากฟิตมากยังไงครับคุณ
หาโอมอยู่พี่เห็นโอมครับ
โอม ไม่เห็นดิ
โอมหายไปไหนไม่รู้
พอแยกกันแล้วผมก็เดินมาคนเดียวยังไม่เจอใครเลยเนี่ย
ไม่รู้ไปเพลินที่ไหนน่าจะอยู่แถวๆนี้ครับพี่
ได้
เดี๋ยว
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวผมอยู่ตรงนี้นะงั้นเดี๋ยวผมไป
โอเคครับพี่
ทำอะไรพี่
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยคุณเจอกับห่างกับการเนี่ย
ยังไม่เจอครับผมแยกกันไป
กี้มันก็สวนมาเนี่ยแหละแล้วมันก็ไปยังไงวะไม่เจอกันเหรอ
ไม่เจอครับ
เอางั้นช่างมันเฮ้ยผมเจอแล้วทำไมอำเภอนี้เรียกว่าอำเภอบ่อเกลือ
ไม่เจอ
ทำไมครับ
นี่ไง จำได้ที่เราคุยกันว่ามนุษย์ต้องการเกลือเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต
จำได้ครับ
ในเมื่อเราต้องการเกลือแล้วมันไม่มีทะเลก็จะต้องแบบหาบริเวณใดบริเวณหนึ่งที่มีเหมือนสายแร่แต่เป็นเกลือเหมือนบ่อน้ำแต่ผมไม่รู้มันมาเป็นสภาพเป็นน้ำหรือเป็นผงหรือเป็นอะไรยังไง
อยากรู้แล้วครับเนี่ย
แล้วถ้าขุดข้างๆกันมันจะมีเหมือนกันไหมพี่
อยากรู้เหมือน
นั่นดิลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับจำของโอมได้
เกลือนี้มาจากบ่อนั้นไหม
มาจากบ่อนั้นแหละครับ
อ๋อมันแปลเป็นเกลือไว้กินแปลเป็นสบู่แล้วอันนี้ทำไมสีน้ำตาลครับ
ครับ พวกขมิ้นอะไรพวกนี้ด้วยครับ
อ๋อใส่ขมิ้นใส่อะไรเข้าไป
ครับ ร่วมกับดอกอัญชันครับ
อัญชัน
โอ้ยเดี๋ยวผมซื้อนี่ไปฝากพ่อผมดีกว่า
เนี่ยเอาไว้ทาคิ้วไอ้ปั๊บ
ยาสีฟันเกลือครับ
ไอ้ปั๊บนี่ไง
เขาบอกว่าเขาไว้ทาคิ้วคิ้วจะดกขึ้นเว้ยอันชันอ่ะเออ
โอเคโอเค ใช้กับผู้ใหญ่ได้ไหมครับ
ได้หมด
เฮ้ยเดี๋ยวได้ข่าวว่าคุณมีปัญหาเรื่องคิ้วอ่ะ
เอาเหรอ อ๋อนิดหน่อยครับพี่
คิ้วบาง
คิ้วบางครับ
เป็นคนคิ้วบาง
ใช่ครับ
แล้วคนชอบคิดว่าไปบวชมา
ใช่แล้วยิ่งใส่หมวกนี่โดนทักบ่อย
คุณลุงเล่าเรื่องบอกเลยให้ผมฟังเลยคุณลุง คำถามแรกเนี่ยผมมาจากน้องโอมผมเลยนะฮะคำถามคือถ้าผมไปขุดข้างๆข้างไหนก็ได้จะเจอเกลือไหม
ไม่เจอหรอกครับจะเป็นน้ำก่อยครับมันไม่เค็มจัดนะครับ
มีคนทำไหม
ทำแล้วครับผมไปแล้วครับ
ทั้งที่มันอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยนะครับ
แสดงว่าเหมือนสายแร่
ห่างกัน 5 เมตรนี่ก็ จะเป็นน้ำก่อยแล้วไงครับ
คุณไปเจอตรง
คือมันไม่เค็มจัด
ขั้วของมันแล้ว
อ่าฮะจะ
เลยไปก็ไม่ใช่แล้วในอำเภอนี้มีเยอะไหมบ่อแบบนี้
อ่า
อำเภอบ่อเกลือแล้วของเรามันมีตั้ง9 บ่อนะครับอีก7 บ่อนั้นก็เลิกทำไงครับเพราะว่าการผลิตเกลือแต่ละครั้งมันได้น้อยไงครับ
ใครคือเจ้าของบ่อครับ
ไม่มีครับของส่วนรวมหมดครับ
อ๋อนี่ที่ของส่วนรวมแต่ก่อนแปลว่ามันทำรายได้มหาศาล
อ่า
ใช่ครับเพราะเป็นของบรรณาการครับส่งถึงเชียงใหม่นู่นครับคือเมืองน่านเนี่ยจะถูกพม่าตีใช่ไหมฮะไอ้เจ้าเมืองเชียงใหม่ก็ยกทัพมาช่วยเมืองน่านแต่มีของแรกเป็นว่าเมืองน่านต้องส่งเกลือให้เชียงใหม่หน่อยนะ
โอ้แสดงว่าเป็นของมีค่าเลยเชียงใหม่
เขาเรียกทองคำขาวนี่ครับ
ทองคำขาวก็คือส่งบรรณาการ
ครับครับ ครับ
ไปบนหลังวัวแบบที่เราเห็นนี้
ครับ ที่บทจำลอง
ให้เห็นภาพ
ครับ ให้เห็นภาพครับเพราะว่า
ให้เห็นภาพว่าเฮ้ยนี่คือของมีค่าของที่นี่
ครับ
คำถามต่อไปครับ
ครับเชิญ
ทำไมต้องสร้างไม้ขึ้นมาครับในเมื่อบ่อมันก็ไม่ได้สูงอะ
เพราะว่าเมื่อถนนหนทางมาถึงก็ถูกกีดกันด้วยท่อใช่ไหมครับ
อ๋อบ้านเมืองสมัยใหม่
แต่ไม่มาปุ๊บน้ำก็จะท่วมตรงนี้เราควรถมดินขึ้นเราเอาท่อมาสวมไว้เรียบร้อยเลย
ไม่ใช่น้ำอะไรก็ไหลลงไป
ครับ
อ๋อผมตักขึ้นมาดูได้ไหม
คุณตักไม่ได้หรอกครับผมต้องตักเองครับ
อุ้ย เอาเลย
ครับ
เมื่อกี้ลุงไม่อยู่ผมเกือบหยิบมาตักนะไม่ถ้าผมตักผมผิดเลยใช่ไหม
คือถ้า ครับสุ่มสี่สุ่มห้าตักไม่ได้เลย
คนทั่วไปมาตักไม่ได้
ไม่ได้ครับผู้หญิงจะขึ้นไม่ได้เลยครับข้างบนเนี่ย
มี บนนี้ผู้หญิงไม่ได้
ไม่ได้เลยครับเด็ดขาดถ้าผู้ชายก็เหมือนกันถ้าไม่ได้ทำพิธีก็ไม่ได้ขึ้นไม่ใช่ว่าคนบ้านบ่อหลวงจะได้ตักทุกคนไม่ใช่นะครับ
ผมว่าเป็นกุศโลบายของคนสมัยก่อนไอ้ขี้เมานั่นเดินมาอยากจะอะไร
อยากจะหยิบ
ตักได้
ก็ทำคราวนี้อะไรสกปรกตกลงไปอะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงสมัยก่อนเขานุ่งผ้าไม่มีผ้าอนามัยไม่มีอะไรเพราะฉะนั้นข้าม
อะไรก็ได้ อันนี้ไม้คือไม้อะไรครับลุง
เพื่อความสะอาด
มาที่กดกับถังไหมครับ
อุ้ยไม่ลึกเท่าไหร่นะ
ไม่ลึกนะครับ
ดูรอยเปียกนะฮะ
ครับ
รอยเปียกอยู่ตรงนี้
ระดับน้ำลงไปประมาณสัก
5 เมตรถึงไหมครับ 3 เมตร
3เมตร 4 เมตร
ไม่ถึง
3-4 เมตร
ไม่ลึกมากน้ำนี้คือน้ำที่ใช้ได้เลยเหรอลุง
ยังไม่ได้ครับต้องตักทิ้งเพราะว่าน้ำนี้เป็นน้ำ
ยังไม่ได้
มัน
จืดปนไงครับ
อ๋อมันยังไม่เค็มเหมือนน้ำ
เป็นน้ำฝน
เหมือนน้ำประปา
หวาน อยู่ในแก้วที่น้ำแข็งละลายอ่ะ
ครับ
ข้างบนจืดข้างล่างหวานอันนี้กำลังหาความเข้มข้นคือข้างล่าง
เข้าใจครับ
อ่าฮะ
แล้วลุงจะตักให้มันถึงข้างล่างอ่ะ
ผมไม่กี่กระป๋องแล้วก็สัก10
นั่นน่ะสิ
กระป๋องก็ได้แล้วครับ
อุ้ย
โอ้โห น้ำกลับมา
หมายว่าตักทิ้ง10 กระป๋องก่อน
ครับ
สมมุติมันเป็นของส่วนกลางใช่ไหมลุง
ครับ
ลุงตักแล้วลุงก็เอาไปทำให้มันเกิดเกลือแล้วก็มาขายให้พวกผม
ครับ
เงินเป็นของใคร
ของลุงแหละครับใครอยากได้เงินก็มาทำเอง
คุณอยากได้เงินคุณก็มาทำแล้วก็ได้เกลือไปฟรีๆแล้วคุณก็ได้เงิน
ครับ ครับ ครับ
แล้วมีต้องหยุดไหม
คนอื่น เข้าพรรษานี่หยุด3 เดือนถึง4 เดือนนะครับบางคน
3เดือนห้ามตัดงี้เหรอ
ครับ
เพราะอะไรลุงถึงเป็นช่วงเข้าพรรษาถึง
ถึงหยุด
มันถือกันมาตั้งแต่โบราณนะครับก็สืบทอดกันมาแต่ลุงคิดอีกทีหนึ่งบอกว่า หน้าฝนฝนมันเยอะ
อ๋อเออว่ะ
การหาฟืนอาจจะยากหน่อยใช่ไหม
อ๋อ
หาฟืนยาก
เพราะมันเปียกมันอะไร
เออจริง
ใช่ไหมฮะ
พอเข้าพรรษามันหน้าฝนพอดี
ชั้นที่หนึ่งคือฟืนเปียกหน้าฝน
ครับ ครับ ครับ
อ่า
ชั้นที่สองเกลือจะเจือจางมากเพราะฝนตกตลอดเวลา
อ่า
ใช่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 
น้ำในบ่อจะจืดลงเพราะว่าฝนตกใส่
นี่มันก็จะใช้ได้แล้วนะครับ
ใสขึ้นหรือเข้มขึ้น
ใสขึ้นครับตะกี้มันจะสีเหลืองๆจัดใช่ไหมฮะ
จิม นี่ครับอาจารย์
เฮ้ยเอ้ยโอเคมากเลยนะ
เออเข้มขึ้นกว่าเมื่อกี้ละ
ครับ
เขาเป็นท่อสองชั้นนะท่านผู้ชม
ครับ
ปลอกนอกเป็นท่อคอนกรีตเหมือนปากบ่อ แล้วข้างในเป็นปลอกไม้
ท่อไม้ครับ ปอกไม้สมัยก่อนก็ตักแต่ตรงนี้แหละครับ
ปลอกไม้ สมัยก่อนคือมีแต่ปลอกไม้อะ
ปอกไม้นี่แหละครับแต่ปอกไม้จะมีอยู่2 ท่อนนะครับท่อนเล็กอยู่ข้างในอีกท่อนหนึ่ง
อ๋อเล็กลงไปอีก
ครับเล็กลงไปอีก
อ๋อ
ตอนนี้เราจะเห็นปลอกไม้ชัดขึ้นเมื่อตักน้ำออกไปเรื่อยๆพอน้ำเกลือมันเข้มข้นแล้วลุงก็เริ่มตักใส่
ใส่
ถังนี้
ลังนี้
อ่า
แล้วเดี๋ยวถังนี้จะส่งไปไหนเดี๋ยวดูกันนะอ๋อทำวาล์วจะได้ไม่ต้องหาบน้ำเข้าไป
แล้วก็ปล่อยไป ครับเดี๋ยวต้อง ครับสมัยก่อนใช้กระบอกไม้ไผ่หิ้วไป
จากนี้น้ำจะไปในบ้านเหรอ
ครับในบ้านเลยครับ
ลุงน้ำไปลุงน้ำไป ปั๊
ครับ
บรอเปิดน้ำนะ
ได้เลยครับ
เดี๋ยวพี่กับโอมพามาท่านผู้ชมมาดูนี้
เดี๋ยว
อันนี้คือภายในห้องที่จะใช้ผลิตเกลือน้ำส่งมาทางไหนลงมาโผล่ตรงไหน
มาตามท่อแหละครับ
ท่อนู่นเหรอลงนี้เหรอ
ครับ
ปั๊บเปิดได้ไหม
ครับลงนี้เลย
ปั๊บเปิดปั๊บเปิดอาจจะมาน้อยหน่อยเพราะว่าเราใส่ไม่เยอะใส่ไปกี่ถัง
มาไหม
แน่มาแล้วลุง
อ๋อ
ครับ
น้ำจากบ่อมาเก็บไว้ที่พักนี้
ครับ
ต้องทิ้งไว้นะอะไรยังไงไหมหรือต้อง
ไม่ต้องทิ้งหรอกครับที่ว่า
ใช้ได้เลย
เราตุนไว้เพราะว่าเราใช้กลางคืนด้วยไงครับ
คือสองกระทะนี้ทำงานเหมือนกัน
ทำงานเหมือนกัน
กี่ชั่วโมงกี่อะไรถึงจะ
ก็จะใช้เวลาอยู่6
ได้เกลือ
ชั่วโมงนะครับ
6 ชั่วโมงโดยประมาณลุงตักให้ดูหน่อยมัน
ครับ ไอตัวนี้เขาเรียกว่าแป้นจะขาว
อ๋อมันเป็นผลึกเกลือขึ้นมาเลย
ครับ
แล้วไปใส่
ตะกร้านี้ให้มันสะเด็ดน้ำ
คือต้มให้มันแยกน้ำกับแยก
ง่ายๆเลย
ครับครับ
เกลือ
ก็จะเกิดการตกผลึก เมื่อตกผลึกก็จะกลายเป็นผลึกของเกลืออยู่ข้างล่าง
ครับ
เขาก็ตักผลึกของเกลือขึ้นมาสะเด็ดน้ำข้างบน
เราปล่อยให้มันสะเด็ดน้ำเสร็จนะ
แต่อร่อยนะครับ
สัก 2-3 ชั่วโมงแล้วก็เรามาไว้ใส่ยุ้งเลย
แต่
พอ
เดี๋ยวเราก็เตรียม
อร่อยเค็มเลยครับ
สุดท้าย
ขายได้เลย
กิโลเท่าไหร่ครับลุง
ผมขายกิโลละ10 บาทครับ
ถ้าเป็นจังหวัดที่อยู่ชายทะเลที่เขาทำนาเกลือเขาก็ใช้การตากแดดไม่เสียค่าฟืน
แต่ถ้าของเราที่ถ้าตากแดดไม่เป็นเกลือครับ
ต้องมานั่ง
ผมเดาว่าความเข้มข้นมันสู้ทะเลไม่ได้
พี่ปั๊บเอาใส่
ครับ
ตอนผมไปทำเกลือสมุทรนะลุง
ครับ
มันมีดอกเกลือที่มันจะลอยข้างบนราคาแพงกว่าเกลือข้างล่างของเรามีไหม
มีครับถ้าเราจะเอาดอกเกลือใช่
ดอกเกลือเหรอครับ
อ่ะ
ไหมเราเติมน้ำเต็มกระทะปุ๊บพอดีน้ำเดือด
ครับ
เราก็ถอนฟืนออกทิ้งไว้สัก2 คืน
อ๋อนี่ต้องใช้เวลา
40 30 40 ชั่วโมงเกลือก็จะตกตะกอนข้างล่างจะเป็นเกล็ดหยาบๆคนละแบบ 200-300 โล
อ๋อคนละแบบกัน ได้ราคามากกว่า ราคา
เขา
อืม
ดีกว่า
ให้กิโลละ100ผมก็ไม่อยากทำหรอกเพราะว่า
มันใช้เวลา
มันใช้เวลา 30-40 ชั่วโมง
อ่ะนี่ก็คือของมีค่าของทางเหนือที่ไม่มีทะเลเขาก็ต้องมีเกลือจาก
ใช่
อืม
นี่แหละเกลือสินเธาว์
ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอ
คุณลุงมาเรามาอุดหนุนคุณลุงละเกลือทะเลกับเกลือสินเธาว์ต่างกันยังไงครับ
ไม่ทราบครับเรียกว่าเค็มเค็มเหมือนกัน
ก็โซเดียมเหมือนกัน
ใช่ครับ
แต่สิ่งที่เกลือทะเลมีก็คือไอโอดีนธาตุหนึ่งที่ร่างกายต้องการเกลือสินเธาว์มันจะไม่มีไอโอดีน
ครับไม่มี
เพราะไอโอดีนเป็นส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์ที่มาจากทะเลจะมีไอโอดีน
นะฮะ
กินปลาคุณก็ได้ไอโอดีนและปลาทะเล
เกลือของเราไม่มีไอโอดีนจริงนะครับถ้าเราไปทำของดองคนทางเหนือส่วนใหญ่จะทำของดองถ้า
ครับ
ไม่ได้
เสริมไอโอดีนปุ๊บเน่าหมดครับ
ต้องเป็นเกลือแบบนี้ถึงจะดองได้ดี
ต้องเกลือแบบนี้ครับ
เกลือทะเลไม่ดีไม่ work
ไม่ดีครับเน่าหมดครับ
เน่า
นี่ใครไม่ชอบส่งงานซื้อเกลือตรงนี้ไปดองงาน
อ่าอ่าอ่า
ดองงานเดี๋ยวพี่โทรเรียกการให้จะเล่นอย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยวพี่โทรเรียกการโอเคเดี๋ยวเราได้ยาสีฟันไปฝากคุณพ่อปั๊บละ
<laughs>
ได้แล้ว
แล้วเราก็ได้เกลือนี้ไปชิมเป็นของฝากขอบคุณมากครับคุณลุงครับขอบคุณครับขอบคุณครับคุณลุง
ขอบคุณมากครับลุงครับ
ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่
ไอ้การ
ครับพี่
ลงมานี่เนี่ยมีคนด้วยว่ะ
ทำอะไรอ่ะ
เก็บสลายค่ะ
อ๋อสาลาย
เขาเรียกชื่อว่าอะไรวะ
ภาษาพื้นบ้านใช่ไหมคะ
ครับ
ไก่ค่ะ
สาหร่ายไก่
ค่ะ
อ๋อยังอยู่ในตะกร้านะครับ
ค่ะเก็บขึ้นมาเป็นแบบนี้ค่ะ
ไปต้มจืดเนี่ยครับหรือว่า
ไม่ค่ะไปทำห่อหมกค่ะ
อ๋อต้มห่อหมก
ค่ะ
อ๋อมันอยู่ตามโขดหินเนี่ยครับ
จ้าตามโขดหินนะคะ
นี่ไงเต็มเลย
ค่ะเราก็เก็บไหมคะ
เก็บได้ครับ
ได้ค่ะ
ลองไหม
มาแล้วก็ต้องเก็บดิพี่
อ่ะถอดรองเท้าลุยเลยดีกว่า
มันเก็บตรงไหนอ่ะ
เก็บตรงหินตรงนี้ค่ะ
อ๋อเนี่ยเขียวๆตามโคนเนี้ย
จ้าตามตรงนี้ก็ได้
เด็ดได้เลย
เด็ดได้เลยใส่ตรงนี้
อ๋อมันเด็ดง่าย
นี่พี่
พี่ฮางทำอะไรกันน่ะ
เก็บสลายเก็บสลาย
สาหร่ายเหนื่อย
ทำไมอ่ะ
สาหร่ายไกล
สาหร่ายไกล
เมื่อกี้มันไม่ไปบ่อเกลือครับมาอยู่ตรงนี้นี่เอง
ไปเจอพี่ดูมาแล้วแล้วก็มาก่อนพอดีเขาเก็บสาหร่ายอยู่ก็เลยแบบลงมาดู
สาหร่ายอะไรนะ
สาหร่ายไก่
เอาไปทำอะไรครับ
ทำกับข้าวเหมือน
กินได้เลยเหรอพี่กินเลยเหรอ
ไม่กินตอนนี้ก็ไม่ได้มันจะกรุบๆมีทราย
เป็นมีทรายอยู่
อ๋อแต่จริงๆกินได้เลยเหรอครับแค่เอาไปร่อน
เนี่ยนะเต็มเลย
เฮ้ยไหนเอาไปร่อนดิเอาไปร่อน
เนี่ยดูดิ
ปีหนึ่งขึ้นครั้งหนึ่ง
เอาเหรอพี่มันไม่ได้ขึ้นทั้งปีเหรอ
จ้ะ
อันนี้หน้าเขา
ค่ะ
หน้าฝน
แล้วอย่างนี้เก็บไปมีเอาไปขายบ้างไหมครับ
เป็นถ้ามีเยอะนะคะ
อย่างนี้ถือว่าเยอะไหม
ไม่เยอะค่ะ
แล้วขายยังไงครับขายถ้าขายโล
ขายเป็นกิโลกิโลละ20 บาท
อย่างนี้ทำได้เยอะไหมครับ
ถ้วยหนึ่ง
ไม่เยอะใช่ไหมครับ
พี่อยากลองกินดูป่ะไม่ก็เดี๋ยวเอาไปทำไงขอเขาไปทำไง
เอาได้
ขอบคุณครับพี่
ผลิตภัณฑ์ทีพอต เป๊ปซี่ คิงพาวเวอร์ดิวตี้ฟรี คอนเซ็ปต์เฟอร์นิเจอร์